สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะห่อจาจาโฮมห่อสีฟ้าอันนี้นะคะ อันนี้เราได้แกะออกมาแล้วมันซ้ำกับคราวที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะห่อใหม่กันนะคะ ว่าจะได้แบบบ้านแบบไหน ได้เป็นอันใหม่มาอะไรเนี่ยสีฟ้าเต็มไปหมดเลย เป็นตึกแฝดนะคะ มีบอกรายละเอียดต่างๆซะด้วย เดี๋ยวเราลองมาเริ่มแกะกันเลย หน้าตาดูเหมือนไม่น่ายาก <laughs> ต้องเล็งก่อนว่าเราจะเริ่มแกะจากอะไรนะคะ เริ่มจากฐานนะคะ อันนี้กลมๆไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรหรือเปล่า มันแกะออกได้เราก็เลยแกะออกไปเลย ก็จะมาเจาะรูตัวเลขกันนะคะ มันก็จะยากนิดนึง เวลาเจาะเราก็ต้องใช้คัตเตอร์ทะลวงให้รูมันกว้างๆหน่อย ไม่งั้นเราจะทิ่มกระดาษไม่เข้านะคะ เพราะว่ากระดาษมันก็หนาอยู่พอสมควรนะ มีรูให้เจาะกี่รูก็เจาะไปก่อนเลย ต่อไปเราก็จะมาเล็งว่าเราจะต้องเอาส่วนไหนมาก่อน ลายตาไปหมด เป็นส่วนนี้นะคะ แล้วก็แกะแกะแกะ แกะแกะ ตัวเลขก็ไปกับฐานหมดแล้ว มันเป็นชิ้นใหญ่แต่รายแต่รายละเอียดตัวเลขมันเยอะมากเลยค่ะ ก็ทะลวงทะลวงทะลวง อันนี้บีพยายามต่อต่ออย่างใจเย็นกว่าคราวที่แล้วนะ คราวที่แล้วนี่โมโห ต่อไปแล้วก็โมโห เสียบไม่เข้าบ้างอะไรบ้าง งงบ้าง คราวนี้พยายามใจเย็นลงนิดนึง แต่มันก็ยังไม่ช่วยอะไรเลยนี่เห็นไหมมันมันไม่เข้าเนี่ยค่ะ มันเข้ายาก แต่ถ้าเกิดรูมันใหญ่มันก็จะเข้าง่าย เราเวลาเราเจาะรูเราก็ต้องพยายามให้มันใหญ่นิดนึงนะคะ นี่ได้แล้วในที่สุด ตึกแรกของเรา แล้วก็เอามันมาทิ่มลงในฐานนะคะ หามุมก่อนว่าเลขไหนอยู่มุมไหน จำไม่ได้แล้ว ถ้าเจาะไม่เข้าก็ต้องขยายเพิ่มอีกนิดนึงนะ และก็เอาตึกแรกของเราปักลงไปบนฐานนะคะ อันนี้ขอปรับความเร็วเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่าการทำแต่ละอันนานมากเลย กลัวจะเสียเวลาคลิปนะคะ ขอกรอให้มันเร็วขึ้นนะ ต่อไปเราก็มาเริ่มทำตึกอีกตึกหนึ่งนะ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมก็คือเจาะ เจาะรูที่เขามีตัวเลขไว้ให้นะคะ เจาะให้ครบทุกรูเลย แล้วก็ทำแบบตึกแรก ซึ่งการทำมันก็ยากเหมือนตึกแรกเหมือนเดิมนะคะ มันไม่มีอะไรง่ายขึ้นเลยนะ หลังคาก็เสียบยากเหลือเกิน ให้คุณผู้ชมลุ้นไปกับบีทด้วยนะคะ ว่าบีทจะเสียบหลังคานี้เข้าไหมอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนออกแบบ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเสียบฐานลงไป ต่อไปนะคะ ก็จะมาเป็นส่วนหน้าค่ะ ซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้โค้งๆ อยู่ข้างด้านหน้าของตึก ทั้งสองตึกนะคะ เหมือนกัน เราพยายามจะโค้ง โค้งไม่ได้ หาตัวช่วยแป๊บหนึ่ง เอาดิน เอาปากกามาช่วยก็ยังไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะคะ เป็นสามเหลี่ยมเชียว นี่เราต้องเอามาโค้งแบบนี้ก่อน ค่อยไปเสียบ ถึงจะสวยงามหรือเปล่านะ ต้องได้สิ ได้แหละเห็นไหมนี่ สวยงามมาก แล้วต่อไปก็จะเป็นหลังคาของไอ้โค้งๆอันนั้น สองฝั่ง อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราหารูให้มันไม่ได้อะ เอาไว้ก่อนละกันนะคะ ไปหาอันที่มันมีรูของมันก่อนนะ เป็นคนที่ยืนอยู่เพียงลำพังด้านหลังตึกนะคะ อันนี้เสียบก็ยากอ่ะ แล้วก็ป้ายตึก เอาอะไรมาเสียบเนี่ย ป้ายตึก แล้วก็เสาด้านบนตึกนะ นี่นะคะ อันนี้คือชิ้นส่วนที่เราหาไม่ได้ว่ามัน ว่ามันไปเสียบตรงไหน เพราะว่าเขาอาจจะมีการผิดพลาดในการผลิตนะ อันนี้คิดเองนะ เราไม่เจอรูหรือว่าตัวเลขที่อยู่บน อยู่บนตึกอันนี้แล้วอะ ที่จริงมันต้องเป็นตัวเชื่อม น่าจะเป็นตัวเชื่อมที่อยู่ตรงกลาง อันนี้ อันนี้เป็นตัวเชื่อมตรงกลาง แต่มันไม่มีช่องให้เราเสียบอะ ใครที่ได้ลองซื้อแล้วเจอแบบตึกอันนี้นะคะ ลองช่วยบอกทีนะคะว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าผิดพลาดแค่หอนี้หอเดียวนะ อืม โอ้ย มันยากจริงๆเลย เดี๋ยวหอที่เหลือเราจะมาต่อกันครั้งหน้านะคะ ครั้งหน้าเราจะเจอตึกแบบไหน รอติดตามชมกันเลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย